ทนายความกับช่างทาสีชูวิทย์ซัดเดือดอีกแล้ว และคราวนี้ก็พูดไปถึงแก๊งทนายผ่านทางโซเชียลแต่ไม่ได้ระบุนะครับว่าหมายถึงใคร แล้วหลังจากนั้นคุณชูวิทย์ก็พยายามที่จะตั้งคำถามนะครับไปถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังว่าทนายตั้มนั้นรับงานมาจากใครหรือไม่อย่างไรนะครับหลังจากเมื่อวานนี้เดินทางไปที่สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อยื่นให้ถอดถอนใบประกอบวิชาชีพของทนายตั้มนะครับคุณชูวิทย์พูดเอาไว้ตอนหนึ่งอย่างน่าสนใจนะครับบอกว่างานนี้เนี่ยตนเองกับทนายตั้มซึ่งไม่ได้มีเรื่องโกรธเคืองกันเนี่ยมันต้องมีเบื้องหน้าเบื้องหลังแน่นอนไม่มีทางหรอกที่อยู่ดีๆทนายความจะมากล่าวหาผู้อื่นอ้างว่าทำเพื่อสังคมโดยไม่หวังผลหรือว่ามีนัยยะแอบแฝง มีเพียงทนายตั้มเท่านั้นที่ทราบว่ามีใครสั่งการอยู่เบื้องหลังซึ่งผมคิดว่ามีแน่นะครับ ใครอยู่เบื้องหลังทนายตั้มคุณชูวิทย์บอกว่าไม่เชื่อหรอกอยู่ๆบอกว่าจะมาทำเพื่อสังคมนู่นนี่นั่นมันต้องมีคนอยู่เบื้องหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรอติดตามดูได้เลยนะฮะ คุณชูวิทย์บอกนะครับว่า คดีเนี่ยบางครั้งการต่อสู้กันเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ทนายความนะว่าลูกความคนนั้นเนี่ยจะได้ทนายความที่มีคุณธรรมหรือไม่แล้วก็พูดถึงประสบการณ์ของตนเองที่ขึ้นโรงขึ้นศาลมาเป็นจำนวนมากนะครับทนายต้องมีคุณธรรมหากแพ้แน่ๆแต่ยุยงว่าชนะหรือหากชนะแต่ไปแกล้งสู้ให้แพ้ก็ทำได้บางคดีคุณชูวิทย์เปิดเผยประสบการณ์นะครับเลือกไม่ใช้ทนายสารภาพกับศาลตรงๆดีกว่าสู้ติดแน่แพ้ติดนานสารภาพติดพอประมาณนะครับคุณชูวิทย์ยังเคยพูดเลยนะว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยตนเองยังเคยยอมรับสารภาพเพื่อเดินเข้าคุกไปเลย1 เดือนนะครับให้คดีมันจบๆไปนะครับไม่เชื่อทนายไม่สู้คดีไม่จ้างทนายนะครับถึงขนาดที่ยอมเดินเข้าคุกกันเลยทีเดียวให้มันจบๆไปแล้วหลังจากนั้นชูวิทย์ก็พูดถึงแก๊งทนายความครับไม่รู้ว่าเป็นแก๊งทนายความจากไหนอย่างไรนะครับบอกว่าแก๊งทนายเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ผ่านสื่อโดยหยิบยกเอาคดีที่ไม่รู้พยานหลักฐานมาวิเคราะห์ชี้นำสังคมให้ความรู้ทางกฎหมายที่ผิดๆด้วยนะครับพูดหน้าสื่อหน้าไมค์ออกกล้องเกรงแต่ไม่ได้มีความสามารถในทางกฎหมายจริงๆเมื่อไปอยู่หน้าบัลลังก์กลับถูกทนายฝั่งตรงกันข้ามหรือว่าอัยการสอนมวยเสียคนเพียงแต่ไม่มีใครเห็นว่าเป็นข่าวเท่านั้นทนายที่งานมากไม่ได้หมายความว่าเก่งนะครับหากไปเลือกทนายที่งานมากแน่นอนว่าความค่าว่าความก็สูงแต่ไม่มีเวลาให้กับลูกความความยุติธรรมไม่ได้เกิดมาจากราคาต้องเกิดมาจากคุณธรรมผมจำต้องร้องเรียนทนายตั้มต่อสภาทนายความเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างทำนองนี้อีกทนายเปรียบเสมือนช่างทาสีสามารถดำเป็นขาวขาวให้เป็นดำพลิกแพลงเรื่องได้ตามที่ต้องการหากเป็นคนที่ไม่มีคุณธรรมไว้ใจไม่ได้จะเป็นอันตรายต่อสังคมนะฮะ จะเป็นอันตรายต่อสังคม หากคนไหนพบทนายที่ปฏิบัติตัวผิดเช่นหาเรื่องให้เกิดคดีจัดแถลงข่าวหาแสงก็สามารถร้องที่สภาทนายความได้อย่าให้ทนายกลายเป็นช่างทาสีเลยครับมันอันตรายต่อสังคมเป็นอย่างยิ่งจะเข้าคุกหรือจะกลับบ้านก็ทนายนี่แหละครับอันนี้ผมอ่านบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะครับจากบทความทั้งหมดหากคุณผู้ชมสนใจอยากดูรายละเอียดเนี่ยก็ไปที่ Facebook ของคุณชูวิทย์ได้เลยนี่เป็นการขยับล่าสุดนะครับแล้วก็เดี๋ยว 5 โมงเย็นชูวิทย์ก็จะเดินทางไปที่สถานีขนส่งหมอชิดด้วยนะครับไปทำอะไรที่นั่นซึ่งเป็นช่วงที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเตรียมเดินทางออกสู่ต่างจังหวัดรับประกันเลยนะครับว่าชื่อเสียงของคุณชูวิทย์ณขณะนี้บรรยากาศคึกคักอย่างแน่นอนครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว EasyYukhon คุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของ หลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียง 390 บาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละ390 บาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ย10 ซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่กินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงยังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมได้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่ เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคล ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง390 บาท 1 ชุดมี 10 ซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้ 40 ปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้นถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำหัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน B12 นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมี โอ้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะอย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละ390 บาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News EasyYukhon มาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ